สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้วันที่สามครับผม วันที่สามแล้ว วันที่สามเดือนสามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูเหลาน้อย บุคคลแห่งปี นี่ครับ ตื่นมาอัดจระบีเช็ครถแต่เช้าเลยเรากับจานชู ลมเย็นดีไหมเมื่อคืนนี้ เย็น เย็นจน จนมุ้งพี่หลุดอะยุงเข้าไปในรถ โอ้ ตาย ก็ว่ามองดูทีแรก เอ๊ะทำไมมุ้งก็ยังอยู่นะทำไมมียุง ที่ไหนได้ ชายมุ้งหลุดครับ มุ้งปิดประตู คนอื่นก็ยังไม่ตื่นครับ อีแก๊สก็ไม่ตื่น มาข่าว นัดเฮียบอนี่จอดนอนตรงนู้นไกลกว่าคนอื่นเลยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นผมกับทอทงฮะ เมื่อคืนนี้เท่าแก่ตินก็กลับออกจากนี่ดึกอยู่ได้เนาะสามทุ่มได้มั้งอืมเราเนาะก็ไล่อัจจระบี ทีแรกผมก็จะไล่อัจจระบีครับ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันมาก่อนกิจวัตรประจำวันของเราครับ ลูกน้องอัจจระบี ลูกพี่ไปเป่ากอง <laughs> คอกระจกยังหายใจอยู่เปล่าวะ นี่ครับ อันนี้จะให้ดูว่าปกติแล้วเช้าๆนี่เราตื่นขึ้นมานอกจากหุงข้าวแล้วนี่เราทำอะไรนะครับ นี่แหละงานหลักของเราเลย ก็คือเอ่อไล่อัดจระบีรถแมคโครนะครับ ช่วยจานชูนะครับ ส่วนจานชูก็ติดเครื่องอีแท็กเป่ากองแล้วอ่ะเราเล่นมูลี่แล้ว เล่นมูลี่แล้ว นี่ครับ สลักเจ้าสมพงษ์นี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มีหลวมเลยนะ ไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเวลาตักลงไปนี่ไม่มีคำว่าตัก ตุกตึกกลอกกลักอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะ นี่สลัก สมพงษ์นี่แบบ แน่นดีมาก แต่พูดถึงก็ อ่าถ้าทำงานอย่างนี้ทุกวันทุกวันนี่ แน่นขนาดไหนก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับ ใช้เวลาช้านิดนึง ในการหลวม กลับมาหลวมนะ เดี๋ยวผมหาไม้ก่อน ผมจะเอาจระบีตรงนี้มาใส่นี่ ว่าไอ้ข้างนี้มันยังไม่ปิ้นนะเหรอ จะเบี่ยวนะ มันออกตรงไหนวะอ๋อ ยังไม่ออกเลยเหรอ ฮะ เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราต้อง เพราะว่าถ้าจระบีมันไม่ไม่ปิ้นอย่างนี้นี่ มันก็จะสีเสียดสีครับ เพราะว่ามันยังไม่เต็มข้างในนะยังไม่เต็มไส้ในมัน ยังไม่วิ่งมาตามร่องร่องจระบี อ่ะมาแล้วเหลามาแล้วเออ มาแล้ว โอเค นี่ครับอ่ามาแล้วเต็มแล้วนี่ครับอย่างนี้ถือว่าจระบีมันเต็มจากข้างในออกมาครับ ก็จะเห็น มันก็จะไม่มีเสียงดังครับ นี่ครับเดินไม่ดีก็เหยียบนะฮะเหยียบฮะเหยียบของเรานี่แหละ อันนี้ก็ไล่อัดหมดแล้วครับก็จะมีหัวอัด พวกนี้ หัวอัดอ่าคอบูม อืมสลักบูมก็เลยสลักบูม สลักอาร์มสลักบูมครับ แป๊บจระบีมันก็จะขึ้นไปถึงนู่นนะ แล้วไอ เก็บแกลลอนน้ำมันขึ้นรถช่วยพี่หน่อย นี่ครับ แกลลอนน้ำมันก็อยู่ท้ายรถทอทงครับ เติมหมดเกลี้ยงเลยไหมนี่ อ๋อยังไม่เติม เดี๋ยวไปเอาน้ำมันฮะ ยังไม่ตื่นครับ ตอนนี้มัน ยังไม่ตื่น ทองขา พี่ทองขา <laughs> ทองแกลลอนน้ำมันทำไมมี ขาดแกลลอนหนึ่งวะ มีเก้าแกลลอนบ่ อ๋อ เอาไปเติมคุณปู่ใช่ไหม เราอยู่คุณปู่ถังหนึ่ง นู่นนู่นนู่น เออ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันครับพี่น้อง ซื้อน้ำมันให้กับทีมงานก่อน แต่น้ำมันก็เติมเมื่อวานกันช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันมาไว้ฮะวันนี้ก็ อ่าน่าจะได้ย้ายบ่อครับแต่ไม่รู้ว่าต้องไปขุดที่ไหนครับตรงนี้ขุดเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ ขุดเสร็จแล้ว แต่ว่าตาเขาอยากจะให้ลอกฝั่งนู้นตาเจ้าของนาฝั่งนู้นเขาจะให้ลอกฝั่งนู้นหน่อยแต่ว่าเขาให้ลอกบางมากเลยถ้าลอกบางมากมันก็ไม่ได้อะไรครับมันมีแต่หญ้าเขาก็ไม่เอาครับ ถนน เขาก็ไม่เอาแต่มารอดูป๋าหนวดป๋าหนวดแกจะพา ไปลอกที่ไหน ยังไม่รู้ครับ อันนี้ก็ เตรียมเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันมาไว้ครับ อ้ว ก็จะกระจายเต็มรถเลย ไม่มีใครตื่นครับมีแค่ทอทง อ่ากำลังกุกกุกกักกักขึ้นมาแล้ว ส่วนจานชูกับเราน้อยนี่ก็เช็ครถนะครับ รอไปก่อน เดี๋ยวผมจะไป ซื้อน้ำมันนะครับเอาเสื้อผ้าไปซักด้วยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศยามเช้าๆครับลมเย็นๆฟ้าครึมๆครับ ฝั่งนู้นก็ โน่นครับทีมงานเสียหนึ่ง เสียหนึ่งครับเสียหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะดึงภาพให้ดูใกล้ๆเด้อ นี่ครับ เนี่ยมะนาวก็อยู่นี่นะครับนี่ อยู่กับทีมนี้ครับมะนาว นะ สายลองพิษบู <laughs> ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมานะครับเล็กจะกูดตั้งให้ ส่วนคำว่าเล็กจะกูดนี่เสียหนึ่งก็ตั้งให้นะ ไอเล็กบ้า <laughs> นะครับทีมงาน เสียหนึ่งครับจอดนอนอยู่นู่น ผมก็จะออกไปซื้อน้ำมันเลยครับบ๊ายบายครับผม